สวัสดีเจ้า เมื่อเจ้าเจ้าวันฝนพรำอีเนาะเฮาจะลาบจีนกันเจ้าวันนี้นะ จะลาบจีนควายหม้อๆเจ้า อีแม่เปิ้นไปกาดมาแล้วก็ได้จีนมาก็เลยจะเอามาลาบเจ้า วันนี้เฮาจะลาบควายบายลุงปั่นเนาะวันนี้นะ <laughs> นี่ วันนี้มีเชฟลาบเลยวันนี้นะ นี่เจ้าจำพวกเครื่องนงเครื่องในอย่างนี้เฮาก็จะเอามาต้มให้มันสุกก่อนเนาะ นี่จีนมันมาตอนใหญ่เฮาก็จะเอามาซอยๆแล้วเดี๋ยวเฮาก็จะลาบเจ้า นี่อันนี้ก็จะเป็นเลือดเนาะ แล้วก็มีตับนะเจ้าตับวันนี้ได้ตีนใหญ่อีปอบก็เลยเอาต้มตัวแล้วก็ซอยดิบตัวเอกะ มันมักอย่างอีเนาะ ดู นี่เจ้าซอยแล้วเริ่มลาบละนี่ ตอนเริ่มลาบนี่อีปอบก็จะค่อยๆเยาะเลือดลงไปกำน้อยกำน้อยเจ้าลาบเข้าไปด้วยกันเนาะ เขาใส่เกลือได้ป่ะนะ
ใส่เกลือนิดนึง
ตอนลาบอีปอบก็เยาะเกลือก็ก่อยเยาะเลือดเติมไปนะเจ้า นี่ นี่เจ้าลาบมาละเฮาก็ค่อยๆไหลก้อนเลือดลงนี่นี่ มันจะมีก้อนเลือดในถุงเลือดนี่นะเจ้าแน่ เอาลาบสูนเข้ากันเลย นี่เจ้าเฮาก็ลาบมาสักกำเนาะใกล้จะได้ตีแล้วนะนี่ เนื้อเริ่ม เริ่มเป็นเนื้อลาบแล้วเจ้านี่เริ่มเข้ากันละ หลังจากเฮาลาบแล้วเฮาก็เอาผักไผ่ต้นหอมผักป้อมมาซอยเนาะนี่นะผักป้อมก็คือผักชีนะเจ้า นี่เจ้าเสร็จแล้วเราก็ตักมาใส่องค์ขลงลาบนี่เลย นี่เจ้าอันนี้ก็จะเป็นจำพวกเครื่องในเนาะที่เราต้มไว้แล้วเราก็จะเอามาซอยเจ้านี่ เครื่องใน พอละ หลังจากใส่ผักมาแล้วก็หอมเนอะผักไผ่ผักป้อมต้นหอมเจ้านี่นะหอมใส่มาละ ซอยข้างในต่อ นี่เจ้าซอยเครื่องในเสร็จแล้วก็เอามาใส่เลย โอ้โห นี่เจ้าจะเริ่มโซะลาบละ นี่ ใส่พริกลาบลงไปเจ้านี่นะ เติมพริกลาบลงไป เติมเกลือเข้าไปหน่อยหนึ่งเจ้า นี่แล้วก็จะมีแป้งหวานเนาะ เติมแป้งหวานมาหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็สุนให้เข้ากันเลยเจ้า โซะให้เข้ากันเลย ลาบควายมะเมาะ วันนี้เครื่องในหนักเห็นนะวันเนี้ย นี่เจ้าอีปอเปิ้นจะยดดีขวดลงไปเห็นเนาะ ถ้าไผมีดีสดก็ใส่ได้นะเจ้า อันนี้เป็นน้ำเพี้ย น้ำเพี้ยต้ม ใส่ให้มันขมนะ นี่ กลละจิ้มพอให้กำ อืม เป็นไง อืม <laughs> เออ เป็นไง ลำ <laughs> มัวแล้ว <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วเจ้า ลาบควาย นี่เจ้าเรียบร้อยแล้วพร้อมทานนะเจ้า ลาบควายมะเมาะกับผักมะลิดไหมนี่นะ แล้วก็มีนอเจ้า นอหางหลวง นี่ อันนี้จะเป็นน้ำเพี้ย อันนี้บนห้องเหมือนกันไหมนี่
บะกาด
บะกาด
อืม
และอันนี้เจ้าอีแม่เพิ่นจะเอากับบักกาดอีวะ
หน่วยบะกาด
บ้านเฮาบนห้องบักกาดอีวะ
หน่วยบะกาดหน่วยบะควง
คล้ายๆหน่วยบักควงอะเนาะ
อืม
นี่เจ้าเราก็จะมียอดต้นทองอุไรเจ้า แต่ว่าลุงเปิ้นมาเปิ้นว่ากินกับลาบล้ำว่ะเลยลองเด็ดมาจิ้มพอ ต้นดอกทองอุไรนั่นนะ นี่เดี๋ยวลองมาชิมพอนะเจ้า นี่กับข้าวหม้อๆเจ้าลาบควายล้ำๆนะวันนี้นะ